ภาพของจีนนะคะที่ดูเหมือนว่าสีจิ้นผิงช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ active พอสมควรเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งออกกฎจัดระเบียบไปหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะล่าสุดก็เตรียมเปิดตลาดหลักทรัพย์แห่งที่สามแล้วนะคะอยู่ในกรุงปักกิ่งค่ะหลักๆเลยมีเป้าหมายก็เพื่อรองรับธุรกิจ SME นะคะโดยเฉพาะด้านนวัตกรรมค่ะโดยสีจิ้นผิงนะคะได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานเปิดการแสดงสินค้านะคะที่ชื่อว่า China International for Trade in Service นะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ค่ะบอกว่าภาครัฐเนี่ยเตรียมจัดตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งที่สามในกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศนะคะเพิ่มเติมจากสองเมืองก็คือซ่างไห่คอมโพสิตนะคะกับเซินเจิ้นนั่นเองนะคะโดยการตัดสินใจนี้ก็เป็นความพยายามของภาครัฐนะคะที่จะยกระดับในบทบาทของการจัดหาแหล่งทุนในระบบการเงินด้วยค่ะซึ่งจุดประสงค์หลักเลยนะคะที่สีจิ้นผิงได้กล่าวไว้ในการที่จะเปิดตลาดหลักทรัพย์แห่งที่สามที่กรุงปักกิ่งนะคะเขาบอกว่าเป้าหมายก็เพื่อที่จะรองรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ของประเทศโดยเฉพาะการพัฒนานวัตกรรมของ SME แต่ก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าจะมีกรอบเวลาที่จัดตั้งเมื่อไหร่ที่แน่ชัดค่ะอย่างไรก็ตามกล่าวเพียงแต่ว่าจะเดินหน้าปฏิรูปกระดาน National Equities Exchange and Quotations หรือว่า เอ็น อี อี คิว นะคะซึ่งเปิดการซื้อขายหุ้นของ SME จีนในรูปแบบซื้อขายนอกตลาดหรือว่า Over the Counter ซึ่งรู้จักกันในฐานะ New Third Board ที่เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ค่ะโดยบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็สอดคล้องกับท่าทางของทางการจีนก่อนหน้านี้นะคะที่เคยบอกว่าอยากจะเพิ่มแหล่งระดมทุนนะคะที่ถูกครอบงำโดยธนาคารก่อนหน้านี้เนี่ยให้เป็นแหล่งอื่นบ้างเพื่อลดระดับหนี้ในระบบเศรษฐกิจอีกทั้งยังลดการไปจดทะเบียนของบริษัทจีนในตลาดต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการข้อมูลผู้บริโภคนะคะบทเรียนหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างตีตีเองนะคะที่พอไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐปั๊บนะคะก็ถูกลบออกจากแอปพลิเคชันของทั้ง iPhone หรือว่า iOS แล้วก็ Android ที่ผู้ใช้งานจีนเองไม่สามารถที่จะโหลดแอปตีตีใหม่ได้ค่ะโดยคณะกรรมาธิการกำกับหลักทรัพย์จีนนะคะหรือว่า ซี เอส อาร์ ซี อธิบายด้วยนะคะว่าตลาดหุ้นแห่งใหม่นี้นะคะก็จะรองรับบริษัท SME ด้านนวัตกรรมเป็นหลักซึ่งก็จะไปเชื่อมโยงนะคะกับเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นเพื่อที่จะรักษาสมดุลในโครงสร้างตลาดหุ้นในจีนนักวิเคราะห์บอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางที่ดีค่ะเพราะว่าการมีตลาดหลักทรัพย์แห่งที่สามเนี่ยจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างตลาดทุนของจีนให้มีไดนามิกนะคะหรือว่าพลวัตแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นและจะทำให้จีนนั้นเติบโตได้อย่างมีคุณภาพภายใต้การขับเคลื่อนด้านนวัตกรรมเป็นหลักนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง action นะคะที่สีจิ้นผิงได้ประกาศออกมานะคะกับการนับถอยหลังสู่การก้าวขึ้นเป็นผู้นำสมัยต่อไปในปีหน้าด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ